กระดูกนั้นต้องการนะคะเราก็ต้อง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะในการ ทำให้กระดูกของเราแข็งแรงก็คือดื่มอะไรเอ่ย ตอนเช้าๆเด็กๆต้องดื่มอะไรคะลูก นะนั่นแหละค่ะสิ่งที่สำคัญนะคะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงนะอยู่ในช่วงวัยเด็กนะต้องพยายามที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะเพราะว่ามันมีผลต่อไปในอนาคตนะคะถ้าคนที่ไม่รับประทานไม่ดื่มนมไม่ชอบกินปลาตัวเล็กนะคะ ก็จะทำให้เกิดเป็นโรคกระดูกพรุนได้นั่นเองนะคะกระดูกพรุนเนี่ยเป็นโรคที่น่ากลัวนะคะลูก โตขึ้นมานะคะฉะนั้นในอยู่ในช่วงวัยเด็กนะดื่มนมเราก็ดื่มนมฟรีนะคะเด็กๆก็ ไม่ต้องเอานำนมมาจากบ้านนะคะนมที่มีประโยชน์ก็คือนมอะไรเอ่ย นมจืด นมถั่วเหลืองนะคะนมเหล่านี้มีประโยชน์กับเด็กๆนะคะ ตอนเด็กๆนั้นรับประทานได้ง่ายเดี๋ยวนี้นะคะนมนั้นมีมากมายหลายชนิดนะคะอย่างน้อยดื่มก่อนนอนอีกหนึ่งแก้วก็ดีค่ะลูกที่โรงเรียน ค่ะยิ่งอยู่โรงเรียนตอนเช้านะคะก่อนที่เราจะเข้าเข้าห้องเรียนนะคะประมาณแปดโมงครึ่งนะคะเด็กๆก็ได้ดื่มนมนะคะเพื่อสุขภาพเสร็จแล้วก็เข้าห้องเรียน นะคะ แล้วตอนพักกลางวันก็มีอาหารกลางวันให้เด็กๆนั้นรับประทานนะคะส่วนเลิกเรียนมาสามโมงครึ่งเด็กๆก็กลับบ้านนะคะไปทำกิจวัตรประจำวันนะคะรับประทานอาหารแล้วก็ก่อนนอนนะคะถ้าเป็นไปได้ก็หรือไม่ก็ เออค่ะดื่มนมนะคะยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองนะคะ ช่วยเสริมสร้างแคลเซียมนะคะแคลเซียมนั้น นะคะแคลเซียมนั้นก็ต้องหารับประทานเพิ่มเข้าไปก็คือการรับประทานอาหารอย่างที่บอกก็คือดื่มนมนะคะเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนั่นเอง อ่าเสร็จไหมคะสองข้อ อ่ามีข้างหน้าบอกคุณครูว่าเสร็จแล้วนะคะ บอกว่ากระดูกนั้นเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของร่างกายนะคะช่วยประคับประคองร่างกายแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนั่นเองนะคะนี่ก็คือความสำคัญของกระดูกนะคะฉะนั้นนะในเมื่อเรามีโครงกระดูกแล้วนะคะมีร่างกายที่ครบนะคะสามสิบสองประการนะคะมีร่างกายที่แข็งแรงเราก็ต้องดูแลรักษาบำรุงร่างกายของเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยนะคะทุกส่วนของร่างกายมีความสำคัญเท่ากันหมดนะคะฉะนั้นเราอย่าละเลยส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะออกกำลังกาย ที่มันเหมาะสมกับเด็กๆนะคะหรือว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะโดยเฉพาะ เด็กๆอยากสูงไหมคะลูก
อย่าค่ะ
อ้าวนะคะหลายคนนะป สี่ ยังไม่สูงเลยยังบางคนยังตัว อ้าวตัวเท่าน้องอ่ะปหนึ่งนะยังมีเลยค่ะตัวเล็กๆอ่ามีบางคนบอกว่าน้องอนุ
อนุบาลตัวใหญ่พหนูอีก
อ้าวนะแต่ปีนี้ครูเห็นน้องปสามนี่โตกว่าพี่ปสี่เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ร่างจะอวบๆอ้วนๆนิดนึงนะคะตัวพี่พี่ปสี่นี่ตัวเล็กๆผอมๆบางๆนะคะหลายคนเลยใช่ไหมพี่นุกนะคะพี่นุกต้องพยายามรับประทานดื่มนม อาจจะมากกว่าคนอื่นสักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้ นะตัวเล็กก็จริงแต่ถ้าเรามีส่วนสูงนะคะก็จะทำให้เรานั้นเป็นคนตัวเล็กแต่หุ่นดีไงคะแต่ถ้าตัวเล็กแล้วยังจะ ไม่สูงอีกหรือว่าเตี้ยอีกเป็นไงเอ่ย อ๋อก็ไม่ถึงขนาดจะเป็นคนแคระนะคะลูกแต่ว่ามันก็จะเรียกว่าสูงไม่ได้มาตรฐานเวลาเราเดินไปไหนอย่างคุณครูเนี่ย ตอนเล็กๆก็ไม่ค่อยได้ดื่มนมนะคะโตขึ้นมาแล้วก็ที่สำคัญนะคะกรรมพันธุ์นะคะหรือว่าพันธุกรรมด้วยคุณพ่อคุณแม่คุณครูก็ไม่ได้สูงมากแล้วคุณครูก็อาจจะไม่ค่อยได้ดื่มนมก็ทำให้ ตัวคุณครูนั้นก็ไม่ค่อยจะสูงนั่นเองนี่ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนั่นเองนะคะฉะนั้นเดี๋ยวนี้นะคะเด็กๆก็ต้องหาตัวช่วยนะคะก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ดื่มนมนะคะเพื่อจะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนั่นเอง อ่ะต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะ นะความสำคัญของกระดูกก็คือป้องกันอันอวัยวะภายในนะคะจากการที่ โดนกระแทกนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญนะคะอย่างที่บอกก็คือการเล่นกีฬาต่างๆนะคะหรือว่าการเล่นของเด็กๆไม่ควรจะโลดโผนจนเกินไป นะคะ ถ้าเล่นโลดโผนเกินไปก็อาจจะได้รับอันตรายได้นั่นเองนะคะอย่างเช่นเดี๋ยวนี้เด็กๆยังเล่น เครื่องเล่นอีกหรือเปล่าเอ่ย เล่นหรือไม่เล่น อ้าวไม่ค่อยเล่นแล้วเพราะว่าเริ่มโตขึ้นมาอีกนิดนึงตอนนี้ก็ให้เป็นน้องๆอนุบาลกับน้องปหนึ่งปสองปสามเล่นแล้วนะคะโตขึ้นมาก็เล่นอย่างอื่นแทนนะคะอย่างเช่น อ๋อดีมากค่ะห้องสมุด เอาเวลาพักกลางวันเด็กๆมีกิจกรรมอะไรทำกันบ้างเอ่ย อ้าวเข้าห้องสมุดนักเรียนผู้ชายแล้วคะ
ทำกันบ้านทำกันบ้าน
ทำการบ้านทำอะไรอีกเข้าชมรมนะคะชมรมอะไรกันบ้างคะลูก เอาชมรมสุภาษิต
นิทานหันษา
เอานิทานหรรษาเห็นไหม สุภาษิตหรรษานะคะหรือว่านิทานหรรษานะคะก็มีประโยชน์กับเด็กๆนะคะอย่างน้อยอ่านหนังสือวันละหนึ่งเล่มนะคะยิ่งตอนนี้มีโครงการอะไรเอ่ย โครงการรักการอ่านนะคะจากเขาเรียกว่าจากเขาเรียกว่าสมุดเล่มเขียวๆอ่ะข้างหน้าเขาเขียนว่าไงแล้วนะคะลูก อ้าวไหนคุณครูขอดูนิดนึงคุณครูจำชื่อเรื่องไม่ได้ข้างหน้านะคะโครงการก็คือรวมพลังรักการอ่านแปดสิบสี่ล้านเล่มก็คือเล่มนี้ก็คือเล่มสีเขียวๆนะคะ นะคะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะภูมิพลอดุลยเดชนะคะเนื่องในวโรกาสเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงพระเจริญนะคะทรงเจริญพระชนมพรรษาแปดสิบสี่พรรษานั่นเองนะคะของท่านปีนี้นะคะ จะครบแปดสิบสี่พรรษานะคะรวมพลังการอ่านนะคะเด็กๆอ่านหนังสือได้กี่เล่มแล้วคะตอนนี้ อ่าบางคนนะคะข้างในอ่านเสร็จแล้ว อ่าบางคนเนี่ยอย่างเช่นชนัชพรมาให้คุณครูดูตัวอย่างก็บอกว่าตอนนี้อ่านได้สองเล่มแล้วค่ะแล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองเซ็นด้วยนะคะลูกด้านหลัง นะชื่อเรื่องอะไรนะคะในเมื่อเราอยู่ชมรมแล้วนะคะเวลาว่างให้เป็นประโยชน์เราก็เอาสามารถที่จะ มาอ่านหนังสือนะคะหรือว่าหรือไม่อาจจะกลับไปอ่านตอนเย็นหรือว่าจะเป็นชั่วโมงว่างของเรานะคะโดยเฉพาะพักกลางวันนะคะถ้าไม่มี นะถ้าไม่เล่นอะไรก็อ่านหนังสือนะคะลูกหนังสือนั้นมีประโยชน์กับเรานั่นเองเอาต่อไปค่ะข้อที่สี่ก็คือสร้างเม็ดเลือดนะคะโดยไขกระดูกนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือความสำคัญของกระดูกอีกหนึ่งข้อนั่นเองนะคะฉะนั้นกระดูกนั้นมีความสำคัญนะคะเราก็ต้อง ช่วยกันดูแลรักษานะคะแล้วก็เวลาเล่นก็อย่างที่บอกก็คือต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ก็จะทำให้พัฒนาส่วนต่างๆของร่างกายนั้นให้เจริญเติบโตนั่นเองนะคะถ้ามันเจริญเติบโตไม่เท่ากันมันก็จะทำให้ ไปไม่พร้อมกันนั่นเองนะคะกระดูกแข็งแรงนะสมองส่วนต่างๆของร่างกายก็ต้องพัฒนาไปด้วยนั่นเองนะคะคือการหมั่นออกกำลังกายอยู่เป็นประจำรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่าต่อไปค่ะการดูแลรักษากระดูกให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะกระดูกของเรานั้นนะคะในเมื่อ ถึงแม้ว่ามันจะแข็งแรงก็จริงนะคะลูกแต่ว่าถ้าเราไม่ช่วยกันดูแลนะคะก็จะทำให้ เสื่อมได้นั่นเองนะคะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมีวิธีการดูแลรักษากระดูกให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะอย่างเช่นข้อที่หนึ่งของคุณครูค่ะ ไปข้อที่หนึ่งได้หรือยัง นะคะการดูแลรักษาการทำงานของกระดูกนะคะให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะเราก็ต้องช่วยกันดูแลด้วยนะคะโดยการที่ ข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่งอันนี้ก็สำคัญนะคะโดยเฉพาะ เสร็จไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ข้อที่หนึ่งค่ะ อ้าว คุณครูเดี๋ยวนะขอขอดูสไลด์นิดนึง อ่าค่ะข้อนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะคะแต่คุณครูนั้นเดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะคะต้องเป็นข้อที่หนึ่งค่ะ อ่าข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆก็คือ ไม่ยกของหนักจนเกินไปนั่นเองนะคะสไลด์มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะเวลาเหลือนิดนึง จดเฉพาะไม่ยกของหนักจนเกินไปนะคะ เอาแค่นี้พอนะคะเอาแค่บรรทัดบนบรรทัดเดียวนะคะ นะคะหรือว่าถือของหนักนะคะด้วยมือนะหรือว่าแขนข้างใดข้างหนึ่งเป็นเวลานานนะคะอย่างเช่นคุณครูมีภาพตัวอย่างเห็นไหมคะ นะคะไปช้อปปิ้งนะคะหรือว่าไปถือของเวลาที่เราอาจจะถือของ ข้างใดข้างหนึ่งหรือว่าถือกระเป๋านักเรียนนะหรือว่าถือของบางคนถือเป็นอยู่ข้างซ้ายก็ซ้ายอยู่นั่นแหละนะคะต้องแบ่งเบาบ้างสับสลับแขนบ้างนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะหนักเกินไปอาจจะทำให้แขนนั้นได้รับอันตรายได้นั่นเองนะคะลูกหรือว่า เวลาที่ถือของหนักเราก็ต้องถือให้มันถูกวิธีนะคะจดเฉพาะบรรทัดที่หนึ่งนะคะไม่ยกของหนักจนเกินไปนะคะจดแค่นี้พอนะคะลูก อ่าต่อไปข้อสองเลยค่ะ ไปข้อสองได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
จดเฉพาะบรรทัดที่หนึ่งนะคะ เวลาที่เรายกของนะคะไม่ควรที่จะยก ของหนักจนเกินไปควรดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะนะไม่ใช่ว่าตัวเล็กแต่ถือของหนักนะคะก็อาจจะได้รับอันตรายได้นั่นเอง เอาข้อที่สองค่ะ จดแค่ยกของให้ถูกวิธีนะคะยกของให้ถูกวิธีโดยการนั่งยองๆนะคะก่อนยกของ อดูขั้นตอนนะคะลูกยกของให้ถูกวิธีจดแค่นี้พอนะคะลูกจดแค่นี้พอ อ่านะคะขั้นตอนเวลาที่เรายกของก็คือนั่งยองๆลงไปนะคะแล้วค่อยๆหยิบของขึ้นมานะคะบางคนสังเกตดูบางคนชอบก้มหยิบของแบบนี้ค่ะผิดวิธีค่ะอย่างนี้จะทำให้หลังอาจจะมีปัญหาได้นะหลังอาจจะเจ็บค่ะต้องนั่งยองๆลงไปนะคะแล้วค่อยๆหยิบของขึ้นมาค่ะวิธีนี้ก็จะเป็นการลด นะไม่ทำให้เราปวดหลังแล้วก็ได้รับอันตรายได้นั่นเองนะคะ จดแค่ยกของให้ถูกวิธีนะคะไม่ต้องจดยาวทั้งประโยคนะคะลูก นะคะบางคนนะยกบ่อยๆก็อาจจะทำให้ปวดหลังได้นั่นเองนะวิธีที่จะช่วยได้ก็คือยกของให้ถูกวิธีค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่สามค่ะ
รับประทานอาหารบำรุงกระดูกให้แข็งแรงได้แก่ อาหารประเภทแคลเซียมและฟอสฟอรัส
นะคะรับประทานอาหารบำรุงกระดูกให้แข็งแรงนะคะจดแค่นี้นะคะลูกนะคะรับประทานอาหาร บำรุงให้กระดูกนั้นแข็งแรงนะคะได้แก่อาหารประเภทแคลเซียมนะคะแคลเซียมก็คือปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะหรือว่าจะเป็นพวก ถั่วเมล็ดแห้งต่างๆนะคะแล้วก็ดื่มนมนะคะทุกวันนะคะเพื่อเสริมสร้าง ร่างกายของเรานั้นให้แข็งแรงนั่นเองนะคะเราก็ต้องรับประทานอาหารให้มันมีประโยชน์ด้วยนะคะโดยเฉพาะอย่างที่ครูบอกว่า ถ้าเรารับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทุกๆวันนะคะก็จะเสริมสร้างนะคะพลามัยที่แข็งแรงนะในทุกๆส่วนออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะก็เป็นส่วนที่สำคัญนั่นเองนะคะลูก นะคะจดเฉพาะแค่กระดูกแข็งแรงนะคะให้กระดูกแข็งแรงแค่นั้นพอก็เหลืออีกหนึ่งข้อ เพราะว่าเดี๋ยวอีกเหลืออีกหนึ่งข้อนะคะพร้อมกับสั่งงานอีกเล็กน้อยแค่นั้นเองค่ะ ข้อที่สี่ข้อนี้ก็สำคัญมากนะคะแต่สำหรับวัยเด็กนั้น ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะลูกมีแต่วัยผู้ใหญ่เท่านั้นแหละที่ไม่ค่อยจะทำก็คือการ ออกกำลังกายนะคะข้อที่สี่ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ นะอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ถูกวิธีด้วยนะคะแล้วก็ดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่หักโหมจนเกินไปนะคะออกกำลังกายบางคนก็ออกกำลังกายนะคะและลากละเขาเรียกว่ามากมายหลากหลายวิธีนะคะอาจจะเป็นเล่นกระโดดเชือกบ้างเต้นแอโรบิกบ้างหรืออาจจะเป็นการขี่จักรยานนะคะว่ายน้ำ เล่นกีฬาต่างๆบางคนก็บอกว่า บางคนอย่างเช่นเมื่อวานผู้ปกครองบางคนบอกว่าจะพาลูกไปตีกอล์ฟตอนเย็นเห็นไหมคะกีฬาบางประเภทก็กีฬาตีกอล์ฟก็มีมีประโยชน์นะคะลูกเขาเรียกว่าฝึกสมาธิด้วยนะคะคุณครูยังอยากเล่นเลยนะคะ เด็กเด็กห้องนี้ตีกอล์ฟเป็นไหมคะลูกมีไหม เอามีมีบางคนหลายคนเลยนะคะกีฬานี้ก็ดีนะคะลูกแต่ก็ อาจจะทำให้ ผิวคล้ำสักหน่อยนึงนะคะอาจจะต้องใช้เวลานานนะคะในการเล่นกิจกรรมอันนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะไปกับผู้ปกครองนั่นเองนะคะลูกอาสุดท้ายฝากงานนิดนึงค่ะฝากงานนิดนึงอ่านกิจกรรมวันนี้นิดนึงค่ะวันนี้ให้ทำอะไรเอ่ยฝากเป็นการบ้าน
ให้นักเรียนบอกชื่ออาหารบำรุงรักษากระดูกพร้อมวาดรูป
พร้อมว่าอ่านะคะกิจกรรมวันนี้นะคะเด็กๆเขียนลงไปนิดนึงค่ะเวลาเหลืออยู่แค่สามสิบวินาทีสุดท้ายนะคะให้นักเรียนบอกชื่ออาหารนะคะที่บำรุงรักษากระดูกนะคะเพราะกระดูกนั้นมีความสำคัญกับเรานะคะฉะนั้น นะเราก็ต้องให้ ความดูแลนะคะช่วยกันดูแลของตัวเองนั่นเองแหละค่ะลูกบอกว่า นะอาหารบำรุงรักษากระดูกอย่างเช่นมีอะไรบ้างนะคะเขียนลงไปค่ะแล้วก็วาดภาพมาด้วยนะคะลูกนะตีกรอบสี่เหลี่ยมนะคะสิบบรรทัดหรือว่าจะนะเขียนก่อนก็ได้หรือจะวาดภาพก่อนก็ได้นะคะนี่ก็คือกิจกรรมวันนี้นะคะฝากเป็นการบ้านด้วยนะคะแล้วสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของข้อต่อนะคะข้อต่อนั้นเราต้องดูแลรักษาอย่างไรกันบ้างนะคะแล้วก็มีวิธีการดูแลอย่างไรนะคะแล้วก็มีประโยชน์อะไรกับเรานะคะฉะนั้นนะคะสัปดาห์หน้านะคะมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ